แฟนมีอารมณ์ทางเพศลดลงค่ะ บอกว่าผมกับแฟนแต่งงานกันมา 6 ปีแล้วครับ ผมอายุ 31 ปี แฟนอายุ 34 ปี ตั้งแต่มีลูกคนแรกเหมือนแฟนจะมีอารมณ์ทางเพศลดลง ต่อมามีลูกคนที่ 2 ยิ่งหนักเข้าไปอีกค่ะ ตอนนี้แค่กอดหรือแตะโดนร่างกายแฟนก็จะบอกว่าจั๊กจี้ เวลามีเพศสัมพันธ์หรือเซ็กก็ต้องขอร้อง ผมรู้สึกผิดเหมือนกันที่ไปบังคับแฟน ตอนนี้รู้สึกหนักใจมากครับ เพราะขนาดแค่นอนกอดยังไม่ได้ แต่ผมก็รู้นะครับว่าเขายังรักผมอยู่ รบกวนคุณหมอช่วยให้คำแนะนำด้วยครับ โอ้น่าเห็นใจนะคะ
ครับผม
ก็คือรักอยากจะมีกิจกรรมรักเพื่อบอกความรักแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่รับอย่างนี้ทำไงคะ
ครับผมว่า คำตอบเนี่ยอยู่ในคำถาม
ล่ะคะ
อยู่แล้วนะครับที่สำคัญเนี่ยเพราะว่าแฟนรายการเนี่ยบอกว่าเขาแน่ใจ
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจว่าแฟนของเขาเนี่ย ยังรักเขาอยู่
อืม
นะครับผมว่าตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าชีวิตคู่เนี่ย
อือฮึ
ชีวิตคู่ มีเป้าหมายร่วมกัน
ค่ะ
ที่จะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า
อืม
เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
นะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปจนแก่จนเฒ่า
ค่ะ
พออายุมากๆเนี่ยเรื่องกิจกรรมทางเซ็กส์ทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญน้อยลงเรื่อยๆแต่บางทีมันมีความไม่จูนกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พอดีเครื่องยนต์มันคนละแบบนะครับ
<laughs> ดีเซล
แล้วก็
ค่ะ
เราก็จะเจอกันอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเลยฮะ
อืม
ว่า ผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
พอถึงวัยหนึ่งอาจจะต้องการไม่เท่ากัน
ค่ะแต่ดูเหมือนจุดเปลี่ยนก็คือหลังจากมีลูก
ครับผม
การมีลูกมันมีจุดเปลี่ยนยังไงคะหลายๆคู่มักจะเจอพอมีลูกแล้วเรื่องบทบาทบนเตียงหรือเรื่องของการทำหน้าที่ภรรยาลดลงแต่จะไปเป็นแม่กันหมดนะคะ
ครับผมถ้าเรามั่นใจในเรื่องของความรู้สึกที่ดี
ค่ะ
ซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นต้นทุนที่ดีละ
ค่ะ อืม
อย่างนั้นก็เริ่มต้นตั้งสติดีๆ
ค่ะ
แล้วก็มานั่งคุยกัน ว่าจริงๆแล้วเรื่องทางเพศเนี่ยเราจะปรับกันได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม
เราก็พบบ่อยๆนะครับคุณสุภาพสตรีพอมีบุตรแล้ว
ค่ะ
มีภาระ
ค่ะ
ที่จะต้องดูแลลูก
อืม
เหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะพบว่าในสังคมไทย
<chuckles> ค่ะ
บ้านแบบไทยๆเนี่ยบางทีลูกก็อยู่ในห้องนอน
อ๋อ
นะครับคือเราไม่ทราบว่าแฟนรายการเนี่ยอยู่ในลักษณะยังไงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
มันก็เจอบ่อยๆลูกอยู่ด้วยในห้องนอนแฟนรู้สึกอายต่างๆอันนี้เป็นเรื่องของจิตใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับอันนี้คงต้องมองประเด็นนั้น
ค่ะ
มองประเด็นว่า ส่วนของตัวผู้ชายด้วย
อืม
ตัวเองเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่า
อืม
บางทีเราอาจจะ
เปลี่ยนไปยังไง
รู้สึกว่าแฟนเปลี่ยนแต่เราเองเปลี่ยนไหม
<chuckles> อ๋อ
เราซ้ำซากจำเจ
อืม
บทบาทเดิมๆไหม
ค่ะ
เอาแต่ใจตัวเองไหม
อา
แล้วก็เข้าใจเขามากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะต้องพยายามดูด้วยนะครับปัญหาทาง
ค่ะ
ด้านร่างกาย
อืม
นะครับ บางทีที่รู้สึกปฏิเสธ
ค่ะ
เรื่องกิจกรรมทางเพศเนี่ย
อือฮึ
อาจจะมีความเจ็บปวดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องมาคุยกันผมคิดว่าทุกๆประเด็นเนี่ยสามารถค่อยๆแก้ได้
อ๋อ ค่ะ อืม
อย่างน้อยเขารู้สึกว่า แฟนเขายังรักอยู่เขายังรักแฟนอยู่แฟนเขาก็ยังรักเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อา ค่ะ ค่ะแต่ดูเหมือนไปสร้างบาดแผลทางจิตใจและร่างกายให้นิดหนึ่งก็คือแฟนไม่ยอมแต่ก็ยังไปบังคับแฟนให้มีอะไรด้วยตัวเองก็รู้สึกผิดที่
อืม
ไปทำอย่างนั้นตรงนี้จะลบล้างความรู้สึกผิดในจิตใจไปได้ยังไงคะจะเริ่มต้นใหม่เคลียร์กระดานใหม่ได้ไหมคะ
อ๋อชีวิตคู่เราต้องเริ่มต้นใหม่อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับ
เออกับคนเดิมด้วยนะคะ
นะครับ กับคนเดิม <laughs> กับคนเดิมเพราะว่าจริงๆผมคิดว่ามันไม่มีใคร
<laughs>
ในการใช้ชีวิตคู่แล้วไม่มีอกไม่พลาดนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราผิดเราก็เริ่มต้นใหม่เพราะว่าเรามีความรู้สึกที่ดี
ค่ะ
สำคัญที่สื่อสารกัน
อืม
คุยกัน
ค่ะ
นะครับ
แล้วจะคุยกันยังไงคะให้ภรรยาของคุณที่ถามมาเนี่ยค่ะเข้าใจว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะรักแล้วมันก็ต้องมีการ <tsk> สื่อความรักผ่านเซ็กส์กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผมคิดว่าเริ่มต้นจากใจเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะครับ จะบอกว่าจะคุยแบบไหนไม่มี
ค่ะ
รูปแบบตายตัวนะครับ
อืม
ถ้าใจเรามั่นคงว่าเรารักอยู่
ค่ะ
พฤติกรรมเราจะออกมาเอง
ค่ะ
แล้วเราก็ พยายามเข้าใจเขาด้วย
ค่ะ
นะครับหาโอกาสที่คุยกัน
อืม
ว่าเรื่องเซ็ก
อือฮึ
นะครับของเราเนี่ยตอนนี้ น่าจะมีอะไรที่จะปรับปรุงกันได้บ้างไหม
ค่ะ
นะครับอยากให้เราปรับปรุงอะไรยังไงฉันอยากให้เธอปรับปรุงยังไงผมคิดว่าการสื่อสารจะเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเซ็กเนี่ยนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คุณจุ๋ม ผมไม่มองว่าเป็นเรื่องของกิจกรรม
ค่ะ
เพศสัมพันธ์ที่อยู่ในช่วงของการมีการสอดใส่
อา
แต่เป็นเรื่องของการถ่ายทอดความรู้สึก
อืม
ที่ดี
ค่ะ
นะฮะผ่านในรูปแบบหลายๆอย่าง นะครับจริงๆ การใช้ชีวิตทั้งวัน
สัมผัสภายนอกอะไร
การใช้ชีวิต ตลอดวันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่การถ่ายทอดความรู้สึกที่ดีๆมันรวมไปถึงตอนก่อนนอน
อ๋อ ทำอาหารให้ ช่วยนู่นช่วยนี้งานบ้านคุณภรรยาอาจจะอารมณ์ดีขึ้นแล้วก็มาต่อเรื่องบนเตียงอาจจะได้ง่ายขึ้นก็คือต้องรู้จักแบ่งเบาภาระเขาบ้างนี่ก็เป็นการบ่งบอกความรักของเราที่มีต่อเขาเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งครับผมอยาก ฝากบอกแฟนรายการว่า กิจกรรมทางเพศสัมพันธ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
การมีเซ็กด้วยกันอาจจะไม่ใช่รูปแบบเดิมๆนะครับ
อ๋อ
มันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ
ค่ะ
แฟนเขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
เราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงได้คุยกันครับอันนี้สำคัญมากนะครับ
เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนท่าเปลี่ยนมากมายอะค่ะมีทุกอย่างปรุงแต่งได้นะคะ
ใช่ครับ นะ